สีสันเมืองไทย
นะ
จะบอกให้
<laughs> เป็นเรื่องที่ต้องบอกกันอย่างจริงๆนะครับเพราะว่า เมืองที่ใหญ่โตและเด่นล้ำที่สุดของภาคกลางและก็อยู่ต้นเจ้าพระยาคือจังหวัดนครสวรรค์วันนี้นะครับเขาทำในสิ่งที่ โลกต้องเหลียวมองเพราะโลกเดินมาทางนี้แล้วนั่นคือสร้างสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและอยู่กับสิ่งแวดล้อมได้โดยเฉพาะเทศบาลนคร
สวรรค์
เขาอยู่ต้นลำน้ำเจ้าพระยาสี่แควรวมกัน เมื่อก่อนนี้มีแควเน่านะ วันนี้เปลี่ยนปรับไปหมดแล้วครับ10 กว่าปีผ่านมาน้ำเสียถูกบำบัดจนเป็นน้ำดีปูปลาอยู่ได้ก่อนจะผันผ่านลงเจ้าพระยาไปหาหลายจังหวัดนี่คือเขาได้ทำไปเรียบร้อยแล้วกว่าจะทำอย่างนี้ได้ ยากลำบากไหมครับนายก
ก็ใช้เวลานะเราบำบัดน้ำ24 ชั่วโมง วันละ 29,000 คิวต่อวัน
แล้วน้ำเสียที่บำบัดแล้วยังเอาไปสร้างเรื่องสุขภาพของพี่น้องที่เดินออกกำลังกายกันทุกเย็น
ใช่ใช่อุทยานสวรรค์เราเติมไปที่นั่นตลอดเลยนะครับแล้วก็ที่นี่ที่คลองยวนชวนรัก
โดยที่ไม่ต้องเสียตุ้งเสียตังเราใช้
ใช้แรงโน้มถ่วงของโลกตกลงมา
สุดยอดแล้วสวรรค์เมืองดินจังหวัด
นครสวรรค์
<laughs> เทศบาลนคร
นครสวรรค์
มีแต่คำว่าสวรรค์เต็มไปหมด เมืองดีคือบ้านของฉัน นครสวรรค์โอ้บ้านฉันงามตา อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา วันนี้สะอาดงามตาที่เมืองเรานคร
สวรรค์
สีสันเมืองไทย